คนจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะเนาะ ไม่ต้องตามไปจุดธูปขอเลข หาเลขเด็ดที่ไหนก็ถูก อย่างงวดเนี้ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นสาวหมอลำแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ชื่อนางสาวธนาภา อายุ สามสิบห้า ปี โดยนางเล่าว่าชอบเลข ศูนย์ห้า อยู่แล้ว และงวดที่แล้วก็ซื้อเลขนี้ แต่ไม่ถูก จึงตามซื้อต่ออีกงวดหนึ่ง ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้ไป สิบสอง ล้านบาทเน้นๆ และบอกว่ายังจะรับแสดงงานหมอลำและใช้ชีวิตตามปกติต่อไป แล้วก็ยังมีคนที่ถูกรางวัลใหญ่คนเดียว เก้าสิบหก ล้านบาทด้วยนะ ซึ่งคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบหก ล้านบาทเนี่ย เขาซื้อเป็นสลากดิจิตอลนะครับ หรือซื้อผ่านแอปพลิเคชันนี่แหละ และเป็นครั้งแรกของการซื้อผ่านแอปนี้ที่ถูกรางวัลใหญ่ เอาไปคนเดียวเลย สิบหก ใบ ได้เงินไป เก้าสิบหก ล้านบาท และต่อมามีอีกคนนึงเป็นสาวโรงงาน ซื้อลอตเตอรี่ สอง ใบ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินไป สิบสอง ล้านบาท พลิกชีวิตรวยขึ้น ลาออกจากงานทันที ไม่ทำแล้วงานโรงงาน เอาเงินไปเปิดร้านไปลงทุนชิวๆเลย ก็ยินดีกับทุกคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ส่วนใครที่รอถูกเป็นคนต่อไปอยู่ กรุณารับบัตรคิวต่อจากผมด้วยนะครับ อย่าแซงคิว เพราะก็รออยู่เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก